بسم الله الرحمن الرحيم.
คราวนี้สัญญาณแรกของสัญญาณใหญ่คือการปรากฏตัวของดัจญาลใช่ไหมครับสัญญาณที่สองของสัญญาณใหญ่เนี่ยคือการลงมาของท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามนะครับฉะนั้นสิบสัญญาณใหญ่เนี่ยนะครับมีสิบอันอันแรกดัจญาลแน่นอนอันที่สองคือท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามจะลงมาก่อนอื่นที่เราจะพูดว่าท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามจะลงมาเนี่ยเดิมทีแล้วท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายเหมือนที่เราได้เรียนรู้กันมาก่อนหน้านี้แล้วว่าท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามเนี่ยในยุคสมัยของท่านเนี่ยท่านได้รับการกลั่นแกล้งถูกกลั่นแกล้งนะครับจากพวกยิวได้รับการถูกให้ร้ายป้ายสีต่างๆนานานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคสมัยนั้นเนี่ยผู้ปกครองดินแดนปาเลสไตน์ในยุคสมัยนั้นน่ะผู้ปกครองเป็นเป็นกลุ่มเป็นผู้ปกครองที่บูชาเจเวต นะครับบูชาเจเวตคราวนี้พวกยิวก็ใส่ร้ายป้ายสีท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามจนกระทั่งว่าเขาต้องการที่จะจับตัวท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามพวกเขาเลยวางแผนกันที่จะจับตัวท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามแต่อัลเลาะห์ตะอาลาก็บัญชานะครับแจ้งมาให้ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามว่าพวกคนเหล่านี้กำลังจะมาจับตัวท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามก็รวมตัวอยู่กับบรรดาลูกศิษย์นะครับอยู่ในบ้านหลังหนึ่งนะครับพวกยิวนะครับมีสายสืบคนหนึ่งนำทหารของโรมันมาต้องการที่จะจับตัวท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามแต่พอมาถึงที่บ้านหลังนั้นแล้วเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปลี่ยนคนคนหนึ่ง นะครับเปลี่ยนคนคนหนึ่งชายคนหนึ่งให้มีล่าหน้าตาที่คล้ายเหมือนกับท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามบางรายงานบอกว่าเปลี่ยนลูกศิษย์คนหนึ่งในบรรดาลูกศิษย์ที่อยู่กับท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามบางรายงานบอกว่าเปลี่ยนยิวคนนั้นน่ะ นะครับยิวคนนั้นน่ะที่เป็นสายสืบน่ะที่คนเป็นคอยแจ้งเบาะแสของท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามน่ะเปลี่ยนคนนั้นแหละให้เป็นหน้าตาที่คล้ายเหมือนท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามและแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็ทรงเปิดเพดานบ้านหลังนั้นแล้วก็ยกท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามขึ้นสู่ฟากฟ้าในขณะที่ยังมีชีวิตยังไม่ตายนะครับฉะนั้นท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามเนี่ยอยู่บนฟากฟ้าตั้งแต่ในยุคสมัยนั้นเนี่ยตราบจนกระทั่งถึงก่อนวันกิยามะห์เนี่ยในสภาพที่มีชีวิตอยู่ฉะนั้นด้วยเหตุนี้แล้วเวลาที่เราเรียนตอนเรื่องอิสราเมียรอจเนี่ยถ้าเราซูนขึ้นไปรับบทบัญญัติละหมาดห้าเวลาเนี่ยชั้นฟ้าแต่ละชั้นฟ้าที่ท่านรอซูลพบเจอบรรดานบีเนี่ยนะครับในแต่ละชั้นฟ้าเนี่ยท่านรอซูลเจอเพียงแค่วิญญาณ ในแต่ละชั้นฟ้ายกเว้นแต่ชั้นฟ้าชั้นที่สองเท่านั้นที่ท่านรอซูลเจอท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามท่านรอซูลเจอในเจอทั้งวิญญาณและร่างกายเพราะท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามทำไมพี่น้องยังไม่ตายใช่ไหมยังไม่ตายคราวนี้พอก่อนเกิดวันกิยามะห์เนี่ยท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามจะลงมา ลงมาจากฟากฟ้าลงมาสู่หน้าแผ่นดินนี้อัลลอฮฺตะอาลาบอกไว้ในอัลกุรอานนะครับมีหลักฐานหลายต่อหลายบทนะครับทั้งในอัลกุรอานก็ดีทั้งในหะดีษก็ดียืนยันและบอกให้เรารู้ว่าก่อนวันกิยามะห์ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามจะลงมายังโลกใบนี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับอัลลอฮ์บอกในกุรอานบอกว่าวะอิมมินอะฮลิลกิตาบิอิลลาลายุมินันนะบิฮิกับละเมาติฮิอัลลอฮ์บอกว่าแท้ที่จริงนะครับอัลลอฮ์บอกว่าบรรดาพวกอะห์ลุลกิตาบเนี่ยส่วนหนึ่งจากพวกอะห์ลุลกิตาบเนี่ยพวกเขาจะลายุมีนันนะพวกเขาจะศรัทธาอย่างแน่นอนลายุมีนันนะคำว่าลายุมีนันนะในตอนท้ายของกิริยาคำว่า คำว่าอะไรพี่น้องลายุมีนันนะมีนูนเขาเรียกว่านูนเตากีดเป็นนูนที่เน้นย้ำบอกให้รู้ว่าพวกอะห์ลุลกิตาบกลุ่มหนึ่งจะศรัทธาอย่างต่อท่านนบีอีซาอย่างแน่นอนนะครับลายุมีนันนบีกอบลาเมาติก่อนที่ท่านนบีอีซาจะตายพวกอะห์ลุลกิตาบส่วนหนึ่งจะศรัทธาต่อท่านนบีอีซาอย่างแน่นอนก่อนที่เขาจะตายวะเยามัลกิยามะติยะกูนุอะลัยฮิมชะฮีดาและในวันกิยามะห์ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามก็จะเป็นพยานต่อบรรดาคนเหล่านั้นเป็นพยานว่าอะไรพี่น้องเป็นพยานว่าท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามไม่ได้เป็นพระเจ้าไม่ได้เป็นบุตรของพระเจ้าไม่ได้ตายไม่ได้ถูกตรึงกางเขนใช่ไหมครับแต่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงยกขึ้นไปบนฟากฟ้าและมีชีวิตอยู่บนนั้นนะครับโดยสภาพที่มีทั้งวิญญาณและมีทั้งร่างกายแต่ก่อนวันกิยามะห์อัลเลาะห์ตะอาลาจะให้ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามลงมาเป็นสัญญาณหนึ่งของวันกิยามะห์ฉะนั้นแล้วท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับการที่ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามลงมาในช่วงก่อนวันกิยามะห์นั้นเป็นหลักฐานที่สำคัญเพื่อที่จะ ตอบโต้บรรดาพวกยะฮูดพวกยิวและพวกคริสเตียนบอกให้รู้ถึงคำพูดที่น่ารังเกียจที่พวกเขากล่าวอ้างว่าท่านนบีอีซาเป็นพระเจ้าหรือกล่าวอ้างว่าท่านนบีอีซาเป็นบุตรของพระเจ้าเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ท่านนบีอีซาเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพอเขากล่าวอ้างว่าท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามตายแต่ท่านนบีอีซาไม่ได้ตายไม่ได้ถูกฆ่าใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ได้ถูกตรึงกางเขนนะครับบนไม้กางเขนไม่ได้ถูกตรึงแต่อย่างใดแต่ท่านนบีอีซายังมีชีวิตอยู่ฉะนั้นนี่เป็นสัญญาณหนึ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาจะให้คนเหล่านั้นเห็นเพราะอัลลอฮฺตะอาลาจะให้ท่านนบีอีซาลงมาในสภาพที่มีชีวิตเมื่อพวกเขาเห็นท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามพวกเขาจะจำได้ พวกเขาจะจำได้และเหมือนอัลลอฮฺตะอาลาจึงบอกว่าวะอิมมินอะฮลิลกิตาบิลายุมีนันนบิฮิกับละเมาตินะครับส่วนหนึ่งจากพวกอะห์ลิลกิตาบนั้นพวกเขาจะศรัทธาจะเชื่อมั่นต่ออีซาอะลัยฮิสสลามก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะครับนี่คืออายะที่หนึ่งอายะที่สองอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าวะอินนะฮูละอิลมุลลิสซาอะห์ อัลลอฮฺบอกและแท้ที่จริง ฮูตัวนี้ สรรพนามตัวนี้ย้อนกลับไปหาท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามแท้ที่จริงอีซาอะลัยฮิสสลามนั้นละอิลมุนเขานั้นคือความรู้คือความรู้ลิสซาอะห์ส่วนหนึ่งของวันกิยามะห์หมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงว่าเมื่อใดก็ตามที่นบีอีซาอะลัยฮิสสลามลงมาแล้วเมื่อนั้นเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้รู้ว่าวันกิยามะห์กำลังจะเกิดขึ้นแล้วและในอายะนี้ท่านพี่น้องครับมีอีก กิรออะห์หนึ่งหรือมีอีกการอ่านหนึ่งที่อ่านได้นั่นก็คืออ่านว่าวะอินนะฮูละอะละมุลลิสซาอะห์และแท้ที่จริงอีซาอะลัยฮิสสลามนั้นละอะลัมแปลว่าอะไรเป็นสัญญาณหนึ่งเห็นไหมเป็นสัญญาณหนึ่งของการเกิดวันกิยามะห์ฉะนั้นในอายะนี้ท่านพี่น้องครับท่านอิหม่ามอิบนุญะรีรอัตตะบะรีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านบอกบอกว่าอะไรพี่น้อง ท่านบอกว่าอินนะซุฮูรอีซาอะลัยฮิสสลามอิลมุนยะอะละมุบิฮิมะจีอุสซาอะห์ ท่านบอกว่าและการปรากฏตัวของท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามก่อนวันกิยามะห์นั้นเป็นความรู้หนึ่งที่บอกให้เรารู้ว่าวันกิยามะห์กำลังมาแล้วลิอันนะซุฮูเราะฮูมินอัชรอติฮาเพราะการปรากฏตัวของท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามนั้นเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาณของวันกิยามะห์วะนุซูลุฮูมินัสสมาอิลัลอัรฎิดะลีลุนอะลาฟะนาอิดดุนยาวะอิกบาลิลอาคิเราะห์และการที่ท่านนบีอีซาจะลงมาในช่วงก่อนวันกิยามะห์นั้นจากฟากฟ้ามาสู่หน้าแผ่นดินนั้นเป็นสัญญาณเป็นหลักฐานที่บอกให้รู้ว่าดุนยานี้กำลังจะสูญสลายและโลกอาคิเราะห์นั้นกำลังมาหาพวกเราฉะนั้นแล้วท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับการที่ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามจะลงมาก่อนวันกิยามะห์นั้นลงมาด้วยกับบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและที่สำคัญนั้นการลงมานั้นลงมาเพื่อปฏิบัติหน้าที่ที่สำคัญหลายประการด้วยกันหนึ่ง ลงมาเพื่อที่จะกำจัดจัดการสังหาร ใครพี่น้องดัจญาลใช่ไหมคราวนี้เราจะย้อนกลับไปหาดัจญาล พี่น้องจำเรื่องราวที่เราเล่าที่เราพูดกันในสัปดาห์ก่อนได้ไหมครับว่าในขณะที่ดัจญาลนั้นมีผู้ติดตามอยู่มาก จากพวกยิวจากคนที่ไม่ใช่อาหรับคือพวกอาญัมจากพวกเติร์กนะครับในกลุ่มนั้นก็มีผู้หญิงเป็นจำนวนมากมีชาวอาหรับชนบทที่ไม่มีความรู้จำนวนมากที่ติดตามดัจญาล คราวนี้ถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายดัจญาลมันเดินทางไปทั่วในขณะที่มันกำลังสร้างฟิตนะห์เนี่ยพี่น้องจำได้ใช่ไหมเวลามันผ่านไปหมู่บ้านใดแล้วคนในหมู่บ้านนั้นเชื่อฟังมันอีหม่านศรัทธาต่อมันคนในหมู่บ้านนั้นจะมีแต่ริสกีที่มั่งมีใช่ไหมภูเขาจะมีทั้งเป็นเนื้อเป็นภูเขาเลยใช่ไหมครับมีอาหารเป็นภูเขาเลยใช่ไหมครับแล้วก็สัตว์ที่เขาเลี้ยงนั่นน่ะจะอ้วนจะอิ่มหมีพีมันจะน้ำนมเนี่ยเต่งตึงแต่หากว่าหมู่บ้านใดก็ตามไม่เชื่อฟังดัจญาลจะมีแต่ความแร้นแค้นมีแต่ความแห้งแล้งเกิดขึ้นในหมู่บ้านนั้นพอมาเดินทางไปอีกที่หนึ่งมันจะนึงเรียกคนออกมาแล้วมันจะฆ่าคนคนหนึ่งแล้วจะทำให้เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วจะถามว่ามันเป็นพระเจ้าเชื่อไหมพี่น้องจำได้ใช่ไหมแต่ในขณะนั้นท่านรอซูลบอกว่าอะไรในขณะที่มันกำลังทำอยู่เช่นนั้นกำลังสร้างฟิตนะห์อยู่ในเช่นนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามลงมาจากฟากฟ้า ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามลงมาจากฟากฟ้าชั้นที่สองมาสู่หน้าแผ่นดินนี้ลงมาที่ไหนพี่น้องลงมาที่ทิศตะวันออกของเมืองดามัสกัส เมืองดามัสกัสอยู่ไหนครับเมืองดามัสกัสอยู่ในประเทศซีเรียใช่ไหมท่านนบีอีซาจะลงมาที่ทิศตะวันออกของเมืองดามัสกัสที่หออาดานสีขาว หออาดานสีขาวท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามจะสวมใส่เสื้อผ้าสองชั้นด้วยกัน มหรูดะตัยนี่เป็นเสื้อผ้าสองชั้นซึ่งเสื้อผ้าสองชั้นสองชิ้นเนี่ยจะย้อมด้วยกับ ต้นไม้ชนิดหนึ่งซึ่งทำให้เสื้อผ้าเนี่ยมีสีออกไปค่อนข้างเหลืองแต่เหลืองอ่อนๆไม่ใช่เหลืองแบบเหลืองแป๊ดนะครับสีเหลืองอ่อนๆนะครับในขณะที่ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามสวมเสื้อผ้าสองชั้นเนี่ยแล้วก็จะมือทั้งสองเนี่ยจะเกาะปีกของมาลาอิกะฮ์สองท่านลงมา แต่รอซูลบอกว่าเกาะมือทั้งสองเกาะปีกของมาลาอิกะฮ์สองท่านลงมาจากฟากฟ้าลงมาที่หออาดานสีขาวทางทิศตะวันออกของเมืองดามัสกัสหากแล้วท่านรอซูลก็บอกต่อบอกว่าหากว่าท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามก้มศีรษะลงเนี่ยก้มศีรษะน้ำเนี่ยจะหยดลง น้ำจะหยดลงนะครับแต่เมื่อใดก็ตามที่เงยศีรษะขึ้นเนี่ยจะเห็นผมเนี่ยเป็นประกายเป็นแวววาวประหนึ่งเหมือนกับไข่มุกนะครับฉะนั้นแล้วท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายบรรดาอุลามะบอกว่าที่เราเห็นบนศีรษะของท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามที่เห็นเป็นประกายเนี่ยเหมือนน้ำเนี่ยบรรดาอุลามะบอกว่าอาจจะเป็นน้ำจริงๆก็ได้หรืออาจจะเป็นเหงื่อของท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามฉะนั้นนี่เป็นลักษณะของท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามในเวลาที่ลงมาแล้วเวลาลงมาบนหน้าแผ่นดินนี้แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเดินทางไปที่ใดก็ตามผู้ปฏิเสธศรัทธาที่เป็นกาเฟรเนี่ยพวกกาเฟรเนี่ยนะครับเวลาที่เขาได้ลมถูกกับลมหายใจของท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามเขาจะตาย แปลว่าอะไรแปลว่าหากว่าท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามหายใจไปแล้วเนี่ยและไปโดนกับคนกาเฟรก็จะตายแต่ถ้าว่าลมหายใจของท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามความแรงของลมหายใจเนี่ยจะไปไกลเท่ากับสายตาที่มองเห็นตาที่มองเห็นไกลแค่ไหนลมหายใจไปถึงนั่นแหละและลมหายใจก็จะปิดชีวิตของบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาในยุคสมัยนั้นและท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามจะลงมาในช่วงเวลาละหมาดซุโบฮ์พี่น้องจำได้ไหมสองสามสัปดาห์ก่อนที่เราพูดถึงถึงเรื่องท่านอิหม่ามมะฮดีแล้วใช่ไหมครับบอกว่าอะไรครับบอกว่าในขณะอ่านหะดีษกันดีกว่านะครับมีหะดีษบอกว่าท่านจาบิรอิบนุอับดุลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้เล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลาตะซาลุฏออิฟะตุนมินอุมมะตียุกาติลูนะอะลัลฮักกิฎอฮิรีนะอิลายอมิลกิยามะห์ท่านรอซูลบอกว่ากลุ่มหนึ่งจากประชาชาติของฉันพวกเขายังคงต่อสู้อยู่บนสัจธรรมอย่าง อยู่บนสัจธรรมอย่างปรากฏได้เห็นชัดนะครับอิลายอมิลกิยามะห์จนกระทั่งถึงวันกิยามะห์จะต่อสู้อยู่เช่นนั้นอยู่บนสัจธรรมฟายันซิลุอีซาบนุมารยัมนะครับแล้วเมื่อนั้นอีซาอะลัยฮิสสลามบุตรของมารยัมเนี่ยก็จะลงมาคือลงมาจากฟากฟ้าฟายะกูลุอามีรุฮุมและในวันนั้นผู้ปกครองหรือผู้นำของบรรดาผู้ศรัทธาในวันนั้นจะกล่าวกับท่านนบีอีซาบอกว่าตะอาล ตะอาละซัลลิละนาท่านนบีอีซาครับมานำละหมาดพวกเราหน่อยสิเพราะลงมาเวลาไหนพี่น้องเวลาละหมาดซุโบฮ์และท่านนบีอีซาก็จะกล่าวว่าละอินนะบะอฎกุมอะลาบะอฎิอุมารอตักริมะตัลลอฮิฮาดิฮิลอุมมะท่านนบีอีซาก็จะปฏิเสธที่จะไม่นำละหมาดเป็นอิหม่ามในวันนั้นและท่านนบีอีซาก็จะพูดบอกว่าแท้ที่จริงในหมู่พวกท่านนั้นมีผู้นำมีผู้ปกครองและเป็นการที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงให้เกียรติแก่ประชาชาตินี้ฉะนั้นแล้วท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามไม่ได้นำละหมาดในวันนั้นแต่ผู้ที่นำละหมาดวันนั้นคือท่านอิหม่ามมะฮดีนะครับแล้วหลังจากที่ละหมาดซุโบฮ์เสร็จเรียบร้อยแล้วบรรดาผู้ศรัทธา ท่านนบีอีซาก็จะนำบรรดาผู้ศรัทธาพร้อมกับท่านอิหม่ามมะฮดีและผู้ติดตามเนี่ยตามล่าดัจญาลนะครับโดยที่จะเริ่มตามล่าดัจญาลจนกระทั่งว่าไปเจอและไปทันดัจญาลที่บาบิลุด บาแปลว่าประตูลุดเป็นชื่อแต่คำว่าบาบิลุดในที่นี้หมายถึงอะไรพี่น้องเป็นชื่อหนึ่งของเมืองเมืองหนึ่งของหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับไบตุลมักดิสอยู่ในปาเลสไตน์และหมู่บ้านหมู่บ้านนี้ปัจจุบันอยู่ใกล้กับเมืองรอมัลละห่างกันเพียงแค่สองไมล์เท่านั้นนะครับหมู่บ้านนี้ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าในหะดีษบอกว่าอะไรพี่น้องบอกว่าฟะบัยนะมาฮุวะกะซาลิก ฟะบัยนะมาในขณะที่ดัจญาลนะกำลังสร้างฟิตนะห์น่ะเราย้อนกลับไปเรื่องราวก่อนในขณะที่ดัจญาลกำลังสร้างฟิตนะห์มากมายขนาดนั้นแล้วท่านรอซูลบอกว่าอิซบะอะซัลลอฮุอัลมาซีฮุบนะมารยัมอัลลอฮฺตะอาลาส่งท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามลงมาแล้ว ส่งลงมาเลยฟายันซิลุอินดัลมานาระตินบัยฎอซึ่งท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามจะลงมาณที่หออาดานสีขาวชารกีดิมัชทางทิศตะวันออกของนครดามัสกัสไบนะไบนะมะฮรูดะตัยนิโดยที่สวมใส่เสื้อผ้าสองชิ้นสองชั้นด้วยกันซึ่งเสื้อผ้านั้นเสื้อผ้าที่สวมใส่นั้นมีออกสีออกเหลืองอ่อนๆนะครับวาดิอันกัฟไฟฮิอะลาอัจนิฮะติมาลากัยนีโดยที่วางมือทั้งสองของท่านไว้ที่ปีกของมาลากัตสองท่านอิดาตะตะอะเราะซะฮูกะตะเราะอิดาตะตะอะเราะซะฮูกะตะเราะเวลาที่ก้มศีรษะลงเนี่ยจะมีหยดน้ำหยดลงวะอิดารอฟะอะตะฮัดดะเราะมินฮุจามานุนกัลลุลุแต่เวลาที่เงยศีรษะขึ้นเนี่ยเราจะเห็นเส้นผมเนี่ยเป็นประกายเหมือนกับไข่มุกกันจุมานอ่ะกันลุลุนะครับฟะลายะฮิลลุลิกาฟิรินยะจิดุรีฮะนะฟะซิฮิอิลลามาตและจะไม่มีกาเฟรคนใดที่สูดลมหายใจของท่านนบีอีซาเข้าไปนะครับเว้นเสียแต่ว่าเขาจะเสียชีวิตจะตายลงวะนาฟาซุฮูยันตะฮีไฮตุยันตะฮีตอรฟุและลมหายใจของท่านนบีอีซานั้นจะพุ่งไปไกลเท่ากับสายตาที่ท่านมองไปเห็น ฟะยัตลุบุฮูฮัตตายุดริกะฮูบิบาบิลุดดินและท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามก็จะตามหาดัจญาลจนกระทั่งว่าไปเจอมันอยู่ที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่มีชื่อว่าบาบิลุดนะครับฟะยักตุลูฮูโดยที่ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามจะฆ่ามันแล้วฆ่าแบบไหนพี่น้องเดี๋ยวเรามารู้กันและท่านรอซูลพูดต่อหลังจากที่ฆ่าดัจญาลแล้วเนี่ยซุมมายะตีอีซาบนุมารยัมกอมุนกัดอัศมะฮุลลอฮุมินฮุหลังจากที่ฆ่าดัจญาลแล้วท่านนบีอีซาก็จะเดินมาเดินทางมายังกลุ่มชนกลุ่มชนหนึ่งซึ่งกลุ่มชนนี้เป็นผู้ศรัทธาที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงปกป้องและปกปักคุ้มครองให้พ้นจากความชั่วร้ายของดัจญาลฟายัมซะฮุอันวูจูฮิฮิมท่านนบีอีซาก็จะรูปที่ใบหน้าของพวกเขามีนะรูปใบหน้าเพราะอะไรเพราะพวกเขาเคยอยู่ในสภาพของความกลัวดัจญาลมาในกลัวใช่ไหมครับเพราะมันทำสิ่งต่างๆนานาได้วะยุฮัดดิซุฮุมบิดารจาติฮิมฟินญันนะห์และเมื่อนั้นท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามก็จะบอกบรรดาผู้ศรัทธาเหล่านั้นถึงสถานะบ้านพักของพวกเขาที่พักของพวกเขาบนสวรรค์ในโลกอาคิเราะห์นะครับนี่เป็นหะดีษบทนี้ ฉะนั้นท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามพี่น้องครับท่านรอซูลบอกว่าในหะดีษอีกบทหนึ่งพอท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามมาเจอดัจญาลที่ หมู่บ้านบาบิลุตแล้วเนี่ยพอดัจญาลเห็นท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามเนี่ยมันละลายพี่น้องวันนี้ผมจะเอาเกลือมาแต่ผมผมคิดว่าพี่น้องเข้าใจดีท่านรอซูลบอกว่าในหะดีษบทหนึ่งว่ายังไงพี่น้องฟะอีดารออาฮุอะดูวุลลอฮิซาบะกะมายะซูบิลมุกะมายะซูบุลมิลฮุฟิลมาอิท่านรอซูลบอกว่าพอดัจญาลเห็นท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามพอมันแค่เห็นนะพี่น้องมันละลาย ตัวเนี่ยละลายเลยละลายเหมือนกับเกลือที่ละลายในน้ำพี่น้องเอาเกลือใส่แก้วน้ำแล้วก็คนคนมันละลายแบบนั้นละลายไปเลยและท่านรอซูลก็บอกว่าฟาลาตะรกะฮูลันซาบะฮัตตายะฮลิกะนะครับท่านรอซูลบอกว่าหากว่าท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามปล่อยมันเช่นนั้นเดี๋ยวมันก็จะละลายและก็พินาศไปเองวะลากินยักตุลุฮุลลอฮุบิยะดิฮี แต่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาประสงค์ที่จะให้ท่านนบีอีซาฆ่ามันด้วยกับมือของท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามฟายุรีฮิมดะมะฮูฟีฮิรบะติฮีและพอท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามใช้อาวุธของท่านที่มีดมีดที่ติดตัวมาเนี่ยฆ่ามันแล้วเนี่ยนะครับเลือดก็จะติดอยู่ที่มีดนั้นและบรรดาสหายบรรดาผู้ติดตามก็จะเห็นร่องรอยของเลือดของดัจญาลฉะนั้นแล้วท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับนี่ก็เป็นจุดจบ ของดัจญาลคือมันจะตายด้วยกับน้ำมือของท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามฉะนั้นนี่เป็นการงานหรือเป็นหน้าที่แรกที่ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามจะต้องจัดการหลังจากที่ลงมาจากฟากฟ้าคือหนึ่งฆ่าดัจญาลสองท่านนบีอีซาลงมามีเหตุผลอีกประการหนึ่งที่ที่สำคัญก็คือการมาหักทำลาย ไม้กางเขน หักทำลายไม้กางเขนสองมาฆ่าสุกรมาฆ่าหมูเพราะอะไรพี่น้องรู้ไหม เพราะคนเหล่านั้นพอท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามถูกยกขึ้นไปแล้วเนี่ย ลูกศิษย์ที่นั่งอยู่กับท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามเนี่ยรู้ว่าท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามได้รับการอัลเลาะห์ตะอาลาช่วยเหลือด้วยการยกขึ้นไป ใช่ไหมครับแต่คนเนี่ยมันไปเปลี่ยนแปลงบิดเบือน นะครับว่าท่านนบีอีซาเป็นเป็นพระเจ้าท่านนบีอีซาถูกตรึงกางเขนแล้วก็ถูกฆ่าตายแล้วก็ถูกไปฝังอยู่ในหลุมฝังศพสามวันแล้วก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไปบนฟากฟ้าบ้างก็บอกว่าตายมีหลายหลายรายงานที่พวกคริสเตียนเขามีความเห็นที่ขัดแย้งกันและแตกแยกกันในขณะที่เราเคยเรียนมาแล้วในตอนที่เราเรียนเรื่องอีมานเรื่องอะไรพี่น้องอีมานต่อบรรดาคัมภีร์ใช่ไหมครับคราวนี้ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามลงมาแล้วเพื่อที่จะหักไม้กางเขนเพราะเป็นสัญลักษณ์ที่เขาเชื่อว่าท่านนบีอีซาถูกตรึงกางเขนใช่ไหมและเป็นการระลึกถึงท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามฉะนั้นท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามลงมาก็เพื่อที่จะทำลายไม้กางเขนเพื่อเป็นการบ่งบอกให้รู้ว่าท่านท่านนบีอีซานั้นมิได้ถูกตรึงบนไม้กางเขนสองฆ่าหมูทำไม หมูก็เป็นสัตว์ที่บันิอิสราเอลถูกห้ามไม่ให้กินเหมือนกับเรานี่แหละ เราในประชาชาติอิสลามเนี่ยมุสลิมเนี่ยถูกห้ามไม่ให้รับประทานไม่ให้กินหมูใช่ไหม แต่คนคริสเตียนก็เหมือนกันพี่น้องเราตะอาลาไม่ให้กินแต่พวกนี้บิดเบือนไม่เอาไม่ยอมไม่เชื่อไม่ปฏิบัติตามกิน ใช่ไหมท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามลงมาในวันนั้นก็เพื่อที่จะมาจัดการกับสุกรเหมือนกันเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าบทบัญญัติตอนนั้นท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามตอนนั้นก็ไม่ได้รับอนุญาตให้กินหมูแต่พวกนี้บิดเบือนฉะนั้นนี่เป็นหน้าที่ที่สำคัญท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าวัลลซีนัฟซีบิยะดีฮิฉันขอสาบานต่อผู้ที่ชีวิตของฉันอยู่ในพระหัตถ์หรืออยู่ในมือของพระองค์คือขอสาบานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอะไรพี่น้องลายูชิกันนะท่านรอซูลบอกลายูชิกันนะใกล้แล้วใกล้มากๆแล้วใกล้อะไรพี่น้องอายันซิลาฟีกุมุบนุมารยัมฮะกะมันมุกซิตอนะครับใกล้แล้วที่บุตรของมารยัมจะลงมายังพวกเจ้าใกล้เวลาแล้วลงมาแบบไหนมาเป็นผู้ปกครองมาเป็นผู้ปกครองมุกซิตอในสภาพที่เป็นผู้ที่มีความยุติธรรมฟายักซิรุสซอลีบแล้วลงมาเพื่อที่จะมาหักทำลายไม้กางเขนนะครับวายักตุลุลคินซีรและก็จะมาฆ่าสุกรวายาดออุนยิซยะจะมายกเลิกการเก็บภาษีนะครับการเก็บพวก ภาษีลือชาต่างๆวายาฟีดุลมาลุฮัตตาละฮัตตาลายักบะลุฮูอะฮัดุนและในยุคสมัยนั้นทรัพย์สินเงินทองจะเจริญรุ่งเรืองจะเฟื่องฟูจะมีมากจนกระทั่งว่าผู้คนเนี่ยจะไม่รับนะครับเวลาให้ซะกาตเนี่ยหาไม่เจอแล้วใครจะรับซะกาตเพราะมีแต่คนรวยแล้วในยุคสมัยนั้นฉะนั้นในเรื่องนี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามจะลงมาแต่การลงมาเนี่ยลงมาแบบไหนลงมาปฏิบัติตามบทบัญญัติใหม่หรือปฏิบัติตามบทบัญญัติของท่านในยุคสมัยก่อนนะครับทำยังไงพี่น้องปฏิบัติตามบทบัญญัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลงมาในฐานะที่เป็นนบีก็จริงแต่เป็นนบีที่ปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องนี้ท่านเชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์เราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านบอกว่าอะไรพี่น้อง ท่านบอกว่าอีซาอะลัยฮิสสลามฮัยยุนฟิสสมาอิลัมยะมุตบะอ์ท่านบอกว่าอีซาอะลัยฮิสสลามนั้นยังมีชีวิตยังมีชีวิตอยู่บนฟากฟ้ายังไม่ตายวะอิดานะซะละมินัสสมาลัมยะฮกุมอิลลาบิลกิตาบิวัสซุนนะห์และเมื่อใดก็ตามที่ท่านลงมาจากฟากฟ้าแล้วเนี่ยท่านก็มิได้ปกครองด้วยกับสิ่งใดยกเว้นเสียแต่ปกครองตัดสินด้วยกับกิตาบุลลอฮ์คืออัลกุรอานและก็ซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลาบิชัยอินยุคอลิฟุซาลิกะวัลลอฮุอาลัมโดยที่ไม่ได้ปกครองด้วยกับสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลกุรอานและซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่อย่างใดนะครับฉะนั้นท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามลงมาแล้วก็จะรับเรื่องต่อจากท่านอิหม่ามมะฮดีเพราะก่อนหน้านั้นผู้ปกครองเป็นใครพี่น้องท่านอิหม่ามมะฮดีใช่ไหมครับพอท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามลงมาแล้วท่านอิหม่ามมะฮดีก็จะเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามอยู่เป็นผู้ที่ติดตามท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามตลอดจนบรรดาผู้ที่เคยติดตามท่านอิหม่ามมะฮดีก็จะมาติดตามท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามนั่นเองนะครับนี่คือ สองการงานที่สำคัญสามแล้วสิฆ่าดัจญาลหักไม้กางเขนสามฆ่าหมูนะครับอันที่สี่ลงมาจัดการกับยะยูจกับมะยูจส่วนยะยูจกับมะยูจเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยเก็บไว้สัปดาห์หน้าเพราะเดี๋ยวมันจะยาวนะครับฉะนั้นผมเก็บตัวนี้ไว้ก่อนอันที่สี่นะครับคราวนี้ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามลงมาแล้วจะลงมาอยู่นานไหมพี่น้อง ลงมาอยู่นานไหมปรากฏหลักฐานนะครับสองรายงานด้วยกัน รายงานที่หนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าซุมมะยัมกุซุนนาสซะบะซีนีนท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามพอลงมาแล้วเนี่ยจะอยู่กับมนุษย์เนี่ยคือจะมีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้หลังจากที่ลงมาเนี่ยเจ็ดปีด้วยกัน กี่ปีครับเจ็ดปีคล้ายกับท่านอิหม่ามมะฮดีไหม ท่านอิหม่ามมะฮดีก็บางรายงานบอกเจ็ดบางรายงานบอกแปด นะครับเจ็ดปีคือหลังจากที่ท่านอิหม่ามมะฮดีได้รับได้รับการแต่งตั้งได้รับการให้สัตยาบันเป็นอิหม่ามมะฮดีเป็นเป็นผู้นำแล้วเนี่ยจะใช้ชีวิตหลังจากนั้นเจ็ดปีท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามก็เช่นเดียวกันพอลงมาแล้วจะมีชีวิตอยู่บนดุนยานี้เจ็ดปีด้วยกันแต่ว่ามีรายงานหะดีษอีกบทหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าในหะดีษบทนั้นที่รายงานโดยท่านอิหม่ามอบีดาวูดบอกว่าอะไรครับบอกว่าไลซะบัยนีวะบัยนะฮูนบียุน ระหว่างฉันคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและระหว่างท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามนั้นไม่มีนบีท่านใด ระหว่างท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมระหว่างช่วงเวลานั้นไม่มีนบีท่านใดถูกส่งมานะครับ วะอินนะฮูนาซิลุนแต่และก่อนวันกิยามะห์อีซาอะลัยฮิสสลามจะลงมาจากฟากฟ้าฟะอิซารออัยตุมูฮูฟะริฟูฮูถ้ารอซูลบอกเมื่อใดก็ตามที่พวกท่านเห็นเขาคือเห็นท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามจงรู้จักอีซาด้วยกับลักษณะต่อไปนี้ท่านรอซูลจะบอกเราละว่าท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามมีลักษณะแบบไหนหนึ่งรอจุลุนรอจุลุนมารบูอุนท่านนบีอีซานั้นเป็นคนเป็นผู้ชายที่มีความสูง ปานกลางแปลว่าอะไรไม่สูงไม่โยงแล้วก็ไม่ไม่เตี้ยไม่โยงไม่เตี้ยซึ่งลักษณะนี้เป็นลักษณะเดียวกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะท่านรอซูลของเราเองศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นก็เป็นคนที่มีความสูงปานกลางมารบัวเหมือนกันนะครับไม่สูงแล้วก็ไม่เตี้ยคือปานกลาง ลักษณะต่อมาท่านรอซูลบอกอิลัลฮุมรอติวัลบายาดท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามเป็นคนที่มีผิวขาวแต่ขาวแบบไหนขาวอมแดง ขาวอมแดงไม่ใช่ขาวจั๊วไม่ใช่นะแต่ขาวอมแดงนะครับไบนามุมุมัสซารอตัยนิโดยที่จะสวมใส่เสื้อผ้าสองชั้นสองชิ้นด้วยกันซึ่งเสื้อผ้ามุมัสซารอตัยนิท่านรอซูลบอกในที่นี้หมายถึงอะไรจะมีสีออกเหลืองอ่อนไม่ใช่เหลืองแป๊ดเหลืองแบบโอ้โห ไม่ใช่นะพี่น้อง ไอ้นี่ก็เหลืองอ่อนนะ สีครีมเนี่ย นะครับ ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือลักษณะท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามกะอันนะรอซะฮูยักตุรุวะอิลลัมยุซิบฮุบะลาลันและท่านรอซูลก็บอกว่าศีรษะหัวของท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามเนี่ยจะเหมือนกับมีน้ำอยู่เพราะความใสความสะอาดความบริสุทธิ์ความแววของผมเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าผมจะไม่เปียกน้ำก็ตามผมเนี่ยศีรษะเนี่ยจะเหมือนมีน้ำเหมือนมีหยดน้ำด้วยความใสของความแววของผมฟะยุกอติลุนนาสะอะลัลอิสลามในยุคสมัยนั้น จะไม่รับ ศาสนาใดๆทั้งสิ้นในยุคสมัยนั้นศาสนาอื่นจะไม่ถูกตอบรับทั้งสิ้นจะถูกตอบรับเฉพาะอิสลามเท่านั้นฉะนั้นด้วยเหตุนี้ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามลงมาแล้วเนี่ยยกเลิกภาษีเพราะอะไรพี่น้อง ยกเลิกการเก็บภาษีเพราะว่าในยุคสมัยก่อนเนี่ยการที่เราจะ ให้คนคนหนึ่ง เข้ารับอิสลามหรือเปลี่ยนสิ่งใดก็ตามหากว่าเขาไม่ปฏิบัติก็จะต้องจ่ายภาษีใช่ไหมหรือค่าคุ้มครองแต่ในยุคสมัยนั้นยกเลิกฉะนั้นจะไม่ยอมรับสิ่งอื่นศาสนาอื่นจะยอมรับเฉพาะอิสลามเท่านั้นนะครับฟายาดุกุสซอลีบและลงมาก็จะหักไม้กางเขนวายักตุลุนคินซีดและจะฆ่าสุกรวายาดออนยิซยะจะยกเลิกภาษีการเก็บภาษีทั้งหลายวายุฮลิกุลลอฮุฟีซะมานิฮินมิลาลิกุลละฮาอิลลันอิสลามและในยุคสมัยนั้นท่านรอซูลบอกว่าอะไรพี่น้องศาสนาอื่นนอกเหนืออิสลามนั้นจะพินาศ จะพินาศทั้งหมดจะเหลืออยู่แค่อิสลาม สำนวนนี้คำพูดนี้ที่ท่านรอซูลบอกพี่น้องไม่ได้หมายความว่าพอท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามลงมาแล้วจะไม่เหลือผู้ปฏิเสธศรัทธาไม่ใช่นะครับไม่ใช่แต่หมายความว่าอิสลามในยุคสมัยนั้นจะเป็นศาสนาที่ยิ่งใหญ่ จะมีอำนาจ จะมีเกียรติกำลังทุกอย่างความสามารถทุกอย่างจะอยู่ที่อิสลามเท่านั้นศาสนาอื่นจะได้รับการจะได้อยู่ในสภาพที่ต่ำต้อยเพราะอะไรพี่น้องเพราะว่าก่อนวันกิยามะห์เหมือนที่ทราบกันดีว่าอัลลอฮฺตะอาลาบอกในกุรอานว่าคนที่เขาไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยเมื่อใดก็ตามที่ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกเนี่ยใช่ไหมครับเมื่อนั้นคนที่จะมาอีหม่านเวลานั้นไม่เกิดประโยชน์แล้วนะครับแล้ววันกิยามะห์ก็จะเกิดขึ้นเหมือนที่เราเรียนรู้ว่าเกิดขึ้นในตอนขณะที่มันไม่มีผู้ศรัทธาหลงเหลืออยู่แล้วฉะนั้นและตอนที่ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามลงมาเนี่ยในหะดีษบทนี้หมายถึงอะไรหมายถึงอิสลามจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งทั้งกำลังทั้งอำนาจทั้งความยิ่งใหญ่ทั้งเกียรติทุกอย่างจะอยู่ที่อิสลามและท่านรอซูลก็จะพูดต่อบอกว่าวายุฮลิกุลมาซีฮัดดัจญาลและท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามลงมาแล้วก็จะทำลายดัจญาลจะฆ่าดัจญาลฟายัมกูซุฟิลอารดิอัรบะอีนะซะนะพอท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามลงมาแล้วจะใช้ชีวิตอยู่บนหน้าแผ่นดินนี้สี่สิบปี เอาแล้วยุ่งแล้วคราวนี้ หะดีษเมื่อกี้บอกว่าอะไรเจ็ดปีหะดีษนี้บอกสี่สิบปีหมายความว่าอะไรพี่น้องอย่าเพิ่งเดี๋ยวค่อยเราอธิบายกันซุมมายุตะวัฟฟาฟะยุศ็อลลีอะลัยฮิลมุสลิมูนและหลังจากสี่สิบปีแล้วท่านนบีอีซาก็จะเสียชีวิตและบรรดาผู้ศรัทธาก็จะละหมาดญะนาซะห์ให้แก่ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลาม คราวนี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีหมาทั้งหลายหมายถึงอะไรคราวนี้ หมายถึงว่าท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามเนี่ยจะมีชีวิตหลังจากที่ลงมาเนี่ยเจ็ดปี ใช่ไหมครับแต่ว่าสี่สิบปีในที่นี้หมายถึงว่าอายุทั้งหมดของท่านเพราะว่าก่อนหน้านี้ท่านมีชีวิตมาก่อนแล้วนะครับท่านมีชีวิตก่อนที่ท่านรอซูลท่านนบีอีซาจะถูกยกขึ้นไปแล้วตอนนั้นก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นนบีเนี่ยมีอายุสามสิบปีด้วยกัน นะครับอายุสามสิบปีตอนที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นนบีและเผยแพร่ศาสนาตอนนั้นเนี่ยเพียงแค่สามปีเท่านั้น เผยแพร่เพียงแค่สามปีแล้วถูกกลั่นแกล้งถูกรังแกถูกรังควานจนกระทั่งว่าถูกตามฆ่า แล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็ยกท่านนบีอีซาขึ้นไปในขณะนั้นเนี่ยมีอายุ สามสิบสามปี ในขณะนั้นมีอายุสามสิบสามปีและผ่านมากี่พันปีแล้วล่ะพี่น้อง มีชีวิตอยู่ไหมมีชีวิตอยู่ตายหรือยังยังแต่ว่าอายุไขยังเท่าเดิม ฉะนั้นเวลาที่ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามลงมาเนี่ยจะมีอายุเท่าไหร่ ขณะนั้นมีอายุสามสิบสามปี ใช่ไหมครับแสดงว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่ เป็นวัยรุ่นอยู่แต่ท่านรอซูลก็บอกให้เรารู้ถึงลักษณะของท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามพอลงมาในขณะที่มีอายุสามสิบสามปีเนี่ยจะใช้ชีวิตหลังจากนั้นอีกเจ็ดปีพออายุครบสี่สิบก็จะเสียชีวิตนั่นเองคราวนี้ ก็จบ จบแล้ว นะครับฉะนั้นก็เหลืออยู่เรื่องเดียวก็คือยะยูดกับมายูดที่ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามจะจัดการกับมันเดี๋ยวจะจัดการแบบไหนเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันในสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวเราจะเก็บเรื่องนี้เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะขอคุยอะไรกับพี่น้องนิดหนึ่งนะครับอันนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม